และพอภาพอุดมคติแบบนี้ถูกทำซ้ำในศิลปะ รูปปั้น ภาพบนแจกัน เราจะเห็นความเปลือยเชิงวีรบุรุษอยู่บ่อยๆ เพราะร่างกายงามคือภาษาแห่งคุณธรรม ความกล้า และความอดทนของกรีกคลาสสิก
มีอีกประเด็นสงสัยค่ะ ทำไมธรรมเนียมนี้ถึงค่อยๆ หมดไป
มีหลายปัจจัยครับ เมื่อโลกเฮเลนิสติกผสานกับโรมัน ค่านิยมสาธารณะเรื่องความเปลือยต่างกันมาก ประกอบกับบรรยากาศศาสนาคริสต์เติบโตทำให้พิธีรามเก่าถูกตีความใหม่ หลายอย่างเสื่อมบทบาทลง รวมถึงการแข่งแบบเปลือยด้วยครับ
สรุปแล้วนักกีฬาเปลือยไม่ได้มีแค่ความว้าว แต่ซ้อนด้วยปรัชญา ศาสนา การเมือง และการปฏิบัติจริงในสนามเลยนะคะ
ใช่เลยครับ แก่นแท้คือร่างกายเท่ากับภาษาของอารยธรรมกรีก ชัยชนะไม่ได้แปลเฉพาะเข้าเส้น ให้เทพเห็น ให้สังคมเห็น และให้ตัวเองเห็นว่าฝึกมาสมควรแค่ไหนด้วยครับ
เอาละค่ะ ใครจะไปคิดว่าประวัติศาสตร์ผ้าหลุดจะพาเราเจอจักรวาลคิดของทั้งเมืองรัฐได้ขนาดนี้